เรื่องเนรเทศไม่เป็นไร ข้าเกิดใหม่พร้อมคลังเสบียง บทที่ 23 เซี่ยวี่จัดการเอง เดี๋ยวก่อน เสียงเซี่ยวี่ดังขึ้น ก่อนที่เขาจะประคองกระบอกน้ำด้วยสองมือและส่งให้กับพี่สาว ซี่อยู่เห็นความอบอ้อมอารีของน้องชาย อดไม่ได้ที่จะยื่นมือไปขยี้หัวเล็กๆของเจ้าตัวจิ๋วแรงๆด้วยความเอ็นดู เมื่อรับกระบอกน้ำมา เซี่ยอยู่ก็แอบใส่น้ำพุวิญญาณลงไปเล็กน้อยระหว่างที่ก้าวตรงไปหาเด็กที่นอนหมดสติ หวังต้าเจิงที่เฝ้าดูอาการของเด็กชาย ครั้นเห็นองค์หญิงตรงมาทางนี้ ก็รีบโค้งคำนับและบอกว่า กระหม่อมให้ยาลดไข้เด็กคนนี้แล้ว เหลือแค่รอดูอาการพะยะค่ะ อืม เซี่ยอยู่ตอบหวังต้าเจิงสั้นๆ จากนั้นก็ยื่นกระบอกน้ำให้หญิงม่ายที่นั่งกอดลูกชายพร้อมกับร่ำไห้ ให้ลูกของเจ้าดื่มน้ำนี้เถอะ จะช่วยให้สดชื่นขึ้น ค่ะขอบคุณเจ้าค่ะคุณหนู หญิงม่ายรับกระบอกน้ำมา จากนั้นก็ก้มกราบจนหน้าผากติดพื้น ก่อนประคองลูกชายให้ขึ้นมาจิบน้ำอย่างช้าๆ แม้ยังหมดสติ แต่สัญชาตญาณเอาตัวรอดทำให้เด็กน้อยค่อยๆขยับริมฝีปาก ดื่มน้ำเข้าไปทีละน้อย ไม่นานจากนั้นดวงตาอ่อนแรงของเด็กชายก็ค่อยๆเปิดปรือขึ้น เมื่อได้สติเด็กชายพลันกอดแม่ส่งเสียงร้องไห้อย่างน่าสงสาร แม่จ๋า อือฮือแม่จ๋า พอเห็นหลานชายกลับมามีสติแล้ว ปู่กับย่าของเด็กต่างก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก จากนั้นครอบครัวเล็กๆนี้ก็พากันโขกศีรษะก้มหัวขอบคุณเซี่ยอยู่อีกครั้ง เซี่ยวี่ที่อยู่บนรถม้าโผล่หน้าออกมา ครั้นเห็นภาพนั้นก็ถึงกับขยี้ตาแดงๆพร้อมกับสูดจมูก เมื่อครอบครัวหนึ่งได้รับน้ำดื่ม ซ้ำเด็กคนนั้นยังได้รับการรักษาจนรอดชีวิต ครอบครัวอื่นก็เกิดความหวัง ต่างคุกเข่าขอความเมตตาเช่นเดียวกัน บางคนถึงกับกล้าคว้าชายกระโปรงของเซี่ยอยู่ไว้แน่น ไปมู่หวินก้าวออกมาขวางหน้า จ้องมองคนเหล่านั้นตาเขม็ง เพียงเห็นร่างสูงใหญ่คล้ายนักรบ ชาวบ้านต่างก็รีบปล่อยมือออกจากกระโปรงของเซี่ยอยู่ แล้วถอยหลังออกไปทันที คนอื่นๆเห็นอย่างนั้นก็ไม่กล้าเข้าใกล้เด็กสาวเช่นกัน เพียงแต่ยังก้มหัว ร่ำร้องขออาหารและน้ำ เจ้าเด็กแสบ คราวนี้เจ้าจะทำอย่างไร เซี่ยอยู่หันไปถามน้องชายเสียงเรียบ เซี่ยอี้กระโดดลงจากรถม้า ก้าวเข้ามาหยุดข้างพี่สาว สีหน้าลังเลและลำบากใจ แต่ถึงอย่างนั้นดวงตาใสแป๋วกลับยังส่องประกายหนักแน่น ช่วย เพียงคำสั้นๆทำให้เหล่าทหารชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนพวกเขาจะคลี่ยิ้มเอ็นดูในเวลาต่อมา องค์ชายสามเพิ่งอายุ5 ขวบ แต่กลับรู้จักเมตตาต่อราษฎร แม้การแบ่งปันน้ำและอาหารจะทำให้เสบียงของตนร่อยหรอลงไป หากองค์ชายสามกลับยื่นมือเข้าช่วยด้วยความจริงใจ เอาเถอะ ต่อให้เส้นทางเบื้องหน้าจากนี้จะเต็มไปด้วยอันตราย พวกเขาก็พร้อมจะติดตามและปกป้ององค์ชายน้อยผู้นี้ ทันทีที่ผู้อพยพได้ยินเด็กชายตัวจิ๋วว่าอย่างนั้น ต่างก็กรูกันเข้ามาเบียดเสียดยื้อแย่งขออาหาร คุณชายน้อยข้าขอก่อน ข้าขอน้ำสักกระบอกเดียวก็ยังดี คุณชายลูกข้าป่วยหนักได้โปรดเถิด ขอยาให้ข้าบ้างเถอะ ข้าไม่ได้กินข้าวกินน้ำมาหลายวันแล้ว ขอข้าก่อน เซียววี่ไม่เคยพบเจอสถานการณ์โกลาหลเช่นนี้ ร่างเล็กสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว เขาก้าวไปหลบหลังพี่สาวเหมือนเห็นนางเป็นเกราะคุ้มภัย สักพักใบหน้าเล็กๆก็เงยขึ้นมองแผ่นหลังบอบบางของพี่สาว แผ่นหลังบอบบางของนางตั้งตรงแน่วอย่างไม่หวั่นไหว ดวงตากลมใสขององค์ชายสามฉายแววชื่นชม เวลาผ่านไปเพียงครู่ ดวงตากลมโตที่เคยหวาดกลัวก็กลับมาแน่วแน่ เจ้าตัวเล็กก้าวออกมาจากด้านหลังพี่สาวอย่างมั่นคง ถ้าทุกคนจะได้รับอาหารและน้ำเท่าๆกัน แต่ถ้าไม่ยอมต่อแถว ข้าก็จะไม่แจกพวกเจ้าทุกคนเหมือนกัน เซี่ยอี้ตะโกนสุดเสียง ในสายตาของผู้ใหญ่ เขาก็เป็นแค่เด็กน้อยคนหนึ่ง ทว่าเสียงของเขานั้นกลับหนักแน่นมาก ทำให้ฝูงชนที่หิวโหยถึงกับชะงัก แล้วมองหน้ากันอย่างลำบากใจ ไม่นานนัก พวกเขาก็ค่อยๆจัดแถวขึ้นมาอย่างเป็นระเบียบและไม่ต้องให้ใครพูดซ้ำ เซี่ยอี้ยังคงทำตัวเป็นนายท่านตัวจิ๋ว ออกคำสั่งให้ทหารช่วยๆกันเอาอาหารและน้ำออกมาแจกเท่าๆกัน เซี่ยอยู่พยักหน้าเบาๆให้กับเจ้าตัวเล็กด้วยความพอใจ เซี่ยอี้ยังเด็ก จัดการได้เพียงเท่านี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้ว คิดจบก็เดินไปที่รถม้า หยิบสัมภาระออกมาจากมิติ ทั้งกระบอกน้ำถุงอาหารและเสื้อผ้าที่ปล้นมาจากลังโจร ไม่สิ จัดการรวบรวมมาต่างหาก นางทำการแจกจ่ายให้กับทุกคนอย่างเท่าเทียม ทางด้านเซี่ยวี่ก็หยิบกระบอกน้ำที่เติมน้ำจนเต็ม ส่งให้ชาวบ้านที่ยืนต่อแถวคนละกระบอก พวกเจ้าได้ทุกคน อ้าว ค่อยๆดื่ม ขอบคุณคุณชายน้อย ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ ชาวบ้านทุกคนลงไปคุกเข่าโขกศีรษะให้กับเด็กชายตัวน้อย ด้วยความซาบซึ้งสุดหัวใจ แม่นมจือฮวามองภาพนั้น น้ำตาเอ่อคลออย่างห้ามไม่อยู่ ภาคภูมิใจจนพูดไม่ออก ลี่ถิงรีบยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ ผ้าเช็ดหน้าเจ้าค่ะ จิ้งอียิ้มพร้อมกับเอ่ยชม พี่สาว ท่านเลี้ยงดูองค์ชายสามได้ดีทีเดียว ข้าต้องรีบรายงานท่านโหเสียแล้ว เพราะข้าคนเดียวที่ไหน พระสนมต่างหากล่ะ แม่นมเอ่ยเบาๆ พอพูดถึงพระสนมหวงกุ้ยเฟย คราวนี้แม่นมถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาเป็นสาย เห็นใบหน้าแม่นมเต็มไปด้วยน้ำตา ลี่ถิงรีบยกผ้าเช็ดหน้าเข้าไปช่วยซับ อย่าร้องเลยเจ้าค่ะ เดี๋ยวองค์ชายสามจะทุกข์ใจตามแม่นมเอาได้นะ ส่วนจิ้งอีเพียงเม้มริมฝีปากแน่น ไม่เอ่ยสิ่งใดออกมา แม้ในแววตาจะเต็มไปด้วยความคับแค้น หลังจากแจกจ่ายอาหารให้ทุกคนครบทุกครอบครัวแล้ว ขบวนของเซี่ยหยู่ก็ค่อยๆเคลื่อนตัวไปข้างหน้า ระหว่างเดินทาง กลุ่มไหนพอช่วยได้ก็จะช่วย กลุ่มไหนเกินกำลังช่วยเหลือก็ได้แต่จำใจปล่อยผ่าน ที่ว่าช่วยไม่ไหวไม่ใช่เพราะเสบียงหมด แต่บางคนถึงขั้นอุ้มศพมาขอความเมตตา เซี่ยหยู่ไม่ใช่พระเจ้า ไม่สามารถปลุกคนตายให้ฟื้นคืนชีพได้